สวัสดีค่ะ น้านารีจะแนะนำวิธีการต้มถั่วเขียวน้ำกะทินะคะ มาดูกันนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง ก็จะมีถั่วเขียวนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำกะทิ เกลือ ใบเตยนะคะ น้ำกะทินี่ก็จะเพิ่มความหอมให้กับถั่วเขียว ทำให้ถั่วเขียวเนี่ยอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ มาดูวิธีการทำกันนะคะ นำถั่วเขียวไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้สามชั่วโมงค่ะ หรือใครจะไม่แช่ก็ได้นะคะ แต่จะใช้เวลาต้มนานขึ้นค่ะ จะต้มถั่วเขียวกันแล้วนะคะ ใส่ใบเตยลงไปค่ะ ใช้เวลาต้ม ยี่สิบ นาทีเองค่ะ หรือไม่ก็ลองใช้ช้อนตักขึ้นมาแล้วชิมดูนะคะ ว่าเม็ดถั่วเขียวก็จะพองได้ที่แล้วยังนะคะ เอาตามใจชอบเลยค่ะ พอเม็ดพองแล้วก็ใส่น้ำตาลได้เลยค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ พอน้ำตาลละลายแล้วก็ใส่น้ำกะทิลงไปเลยนะคะ อ๋อ น้านารีลืมบอกไปนะคะ น้ำกะทิที่ใช้เป็นหัวกะทินะคะ ใส่หัวกะทิลงไปแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ถั่วเขียวต้มกะทิค่ะ หอมมากค่ะ จะมีความหอมของน้ำกะทิค่ะ ความหอมความมันของน้ำกะทินะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ หอมมันหวานกำลังดีค่ะ ลองทำดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้านารีด้วยนะคะ และกดติดตามไว้นะคะ มีคลิปดีๆจะได้มีการแจ้งเตือนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ